วันนี้ก็จะมาพูดกันถึงปฐวีกสิณกองต้น คำว่าปฐวีแปลว่าดิน ถ้าเราจะไปบัติจริงๆแต่ความจริงกสิณทั้งหมดถ้าจะพูดกันโดยย่อแล้วก็ สักชั่วโมงเดียวก็หมดสิบกอง ค่อยๆพูดกันเพื่อความเข้าใจ คำว่าปฐวีกสิณคือดิน ตอนนี้การที่เอาดินมาทำนิมิตเครื่องหมาย ท่านบอกว่าให้หาดินสีอรุณ คือที่มีสีแดงๆเมื่อสมัยก่อน <coughs> รถราเครื่องบินยังไม่มาก มีปูมาก ท่านก็ใช้ดินขุยปูเนี่ยเป็นสีแดงพอควร เอามาเป็นนิมิตเครื่องหมาย ท่านให้ทำสะดึงโต ถ้าจริงๆแล้วก็ประมาณฟุตครึ่ง ทำสะดึงเข้าเอาผ้ามาขึงให้ไข่กลม แล้วก็เอาดินขุยปูมาทา ทาแล้วเวลาที่จะเดินกับปฐวีกสิณ ก็ให้ตั้งสะดึงที่ทาดินขุยปูเนี่ยทาให้จบขอบอย่าเห็นขอบไม้อย่าเห็นผ้า ให้เห็นเป็นดินทั้งหมด เอาวางไว้ข้างหน้าพอมองดูถนัด อันดับแรกก็นั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งพับเพียบก็ได้ ถ้านั่งสูงจะให้ขาทำโต๊ะก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ถ้าไม่ห้ามทั้งหมด ตรงความว่าวิธีปฏิบัติจะแบบไหนก็ตาม จะนั่งนอนยืนเดินแบบไหนก็ไม่ว่าได้ทุกอย่าง แต่ถ้าว่าวิธีปฏิบัติจริงๆอันดับแรกให้ลืมตาดูดิน ลืมตานึกถึงภาพดินมองดูดินก่อน มองดูให้จำได้ว่าความกลมขนาดไหนสีดินขนาดไหนจำให้ดี หลังจากนั้นก็หลับหลับตานึกถึงภาพดิน แล้วก็ภาวนาว่าปฐวีกสิณัง อย่าลืมนะปฐวีกสิณัง ก็เลยแปลว่ากสิณดิน ภาวนาเรื่อยๆตามสบายๆอย่าเร่งร้อน แล้วเรื่องลมหายใจเข้าออกที่ทิ้งไม่ได้นะเป็นอานาปานสติเข้ามาคุมกสิณอีก คุมทุกกองอันดับแรกรู้ลมหายใจเข้าออกก่อน ลืมตาจำดินได้ ถ้าจิตอย่าทิ้งลมหายใจเข้าออกถ้าภาวนาว่าปฐวีกสิณังปฐวีกสิณัง ถ้าทิ้งลมหายใจเข้าออกจิตจะทรงสมาธิยาก นี่ถ้าบังเอิญภาพเลือนไปจากใจ เมื่อเลือนไปเห็นถ้าจิตนึกถึงไม่ชัดลืมตาดูใหม่ก็ทำกันแบบนี้ ลืมตาพอดูพอจำได้ดีหลับตาใหม่ ภาวนาว่าปฐวีกสิณังใหม่ว่าเรื่อยๆไปแบบนี้ วันต้นๆก็ยังคงไม่ได้อะไรนัก ยังจำไม่ได้ดีก็นั่งนั่งยังนั่งคุมขอบอยู่ ถ้าเวลาที่ปฏิบัติแบบนี้ ขอทุกคนอย่าทำร่างกายให้เครียด คือว่าอย่าทนเกินไป ถ้าร่างกายปวดร่างกายเมื่อยเปลี่ยนอิริยาบถได้ จากนั่งพับเพียบซ้ายมานั่งพับเพียบขวาจะนั่งขัดสมาธิมานั่งพับเพียบ ว่ากันไปว่ากันมาตอนนี้ท่านนั่งขัดสมาธิก็ไม่ไหวนั่งพับเพียบไหวแต่ใจอย่างดี ก็เอาโต๊ะมาวางเข้านั่งเก้าอี้ก็ได้ เดี๋ยวนั้นก็ลืมตาหลับตาดูตามนั้นวิธีนั่งเนี่ยไม่ได้ไม่บังคับจะเอาอย่างไหนก็ได้ถ้าอยู่ที่บ้านและอยู่ที่เฉพาะ การนั่งนั่งให้มันสบายที่สุด อย่าฝืนร่างกายทำจิตให้เป็นสุขนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ อันนี้ทำมาทำไปก็มาเอิญมันยังเอาดีไม่ได้ใหม่ๆมันเลิกจิตจะฟุ้งซ่านแล้วก็เลิกอย่าฝืน เลิกก็เดินไปเดินมาดูโทรทัศน์บ้างดูดูวิทยุฟังวิทยุบ้างดูโทรทัศน์บ้างคุยกันบ้างตามสบาย ต่อไปถ้าใกล้จะนอนก็ดูอีกนิดหนึ่ง ดูสักหน่อยหนึ่งก็จำภาพกสิณ แล้วก็นอนเลย นึกในใจว่าปฐวีกสิณังปฐวีกสิณัง ภาพจะเลือนไปจากใจก็ตามใจคืนนี้หลับละเลิกกัน นี่พอถึงเช้ามืดคนยังกสิณไว้ไกลๆจุดไฟแล้วเปิดไฟดูภาพจำได้ไหมถ้าจำได้หลับตานึกตอนนี้จะนั่งจะนอนก็ไม่ว่า นี่อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติถ้าทำนานๆเข้าอารมณ์จะชิน ในเมื่ออารมณ์ชินไม่ใช่การทรงตัวก็ปรากฏ ถ้าจำภาพดินได้หลับตานึกถึงภาพดินได้ประเดี๋ยวก็หายไป อย่างนี้ท่านเรียกว่าขานิกะสมาธิ จิตมีสมาธิแล้วไม่ใช่ไม่มี รู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก แล้วก็จำภาพกสิณบ้างไม่นานนักประเดี๋ยวเดียวภาพหายไป ภาพหายไปก็นึกใหม่ดึงเข้ามาได้เดี๋ยวก็หายไป หนักเข้าหนักเข้าเลือนไปเลยจำไม่ได้ลืมตาดูใหม่จำภาพใหม่ อย่างนี้ท่านเรียกว่าขานิกาสมาธิ คำว่าขานิกาสมาธินี่อานุภาพไม่ใช่เล็กน้อยนะ ถ้าตายจากความเป็นคนนี่เป็นเทวดาได้แบบสบายๆ เป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าได้แบบสบาย ต่อไปกำลังใจมันดีขึ้นมีความเยือกเย็นขึ้น ให้เวลาที่ปฏิบัติจริงๆของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทอย่าบังคับเวลามันเกินไป เอาให้กำลังร่างกายสบายและเวลาที่เราอยู่ห่างจากภาพกสิณ เราจะนึกถึงเมื่อไรก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องมาตั้งท่าตั้งทางนั่งตรงนี้นอนตรงนี้ไม่จำเป็น บางทีเรานั่งเล่นๆสบายๆเรานึกถึงภาพกสิณได้อย่างนั้นดีมาก ต่อไปกำลังใจดีขึ้น <coughs> จิตสามารถจับภาพกสิณได้นาน <coughs> คำว่านานก็จะเป็นหนึ่งนาทีสองนาทีก็ได้ภาพทรงตัวตามนั้นได้อารมณ์เริ่มเป็นสุขใจเริ่มเอิบอิ่มขึ้นไอ้ตอนนี้ก็สังเกตอาการห้าอย่าง ว่าหนึ่งมีการขนขนลุกสู้ซ่ามีการขนพองสยองเกล้าหรือเปล่า สองมีน้ำตาไหลไหม สามร่างกายโยกโคลงไหม สี่เต้นปับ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 มันก็ปลุกพระปลุกพระแล้วตัวลอยบนอากาศมีไหม ห้ามีอาการซาบซ่านมันก็ตัวใหญ่ขึ้นหน้าใหญ่ขึ้นตัวสูงขึ้น ถ้ามีอาการสู้ซ่ามันลมออกจากกายมีไหม อาการห้าอย่างนี้เป็นอาการของปีติ <coughs> แต่ว่าไม่ใช่จะมีกับคนทุกคนเสมอไปบางคนก็สัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่งบางคนก็ไม่สัมผัสเลย บางคนก็สัมผัสทั้งห้าอย่าง ที่พูดมาในตอนนี้เพื่อจะบอกว่าอาการห้าอย่างเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งมันจะเกิดก็ปล่อยมัน อย่าไปสนใจกับมันสนใจอารมณ์จิตของเราจิตจะมีความสุข ถ้าได้จิตเข้าในขอบเขตนี้พอจิตเข้าขอบเขตนี้ก็ถือว่า นิมิตกสิณเริ่มเข้าถึงอุปจารสมาธิเบื้องต้น นั่นคือว่าถ้าลืมตาดูภาพกสิณแล้วก็หลับตานึกถึง จิตจะทรงตัวอยู่นาน คำว่านานขั้นแรกอาจจะถึงนาทีบ้าง อาจจะถึงสองนาทีบ้างอาจจะถึงสามนาทีบ้าง แต่ว่าบางคนก็สามารถรักษาได้นานกว่านี้เอาแค่หนึ่งสองสามนาทีก็ใช้ได้ จิตสภาพภาพของกสิณทรงตัวลืมตาปั๊บหลับตาปั๊บนึกถึงภาพจำภาพได้ชัดทรงตัว แต่ก็มีจิตเอิบอิ่มมีความสุขในใจเกิดขึ้นความปลื้มปิติมีขึ้น อย่างนี้เรียกว่าเข้าถึงอุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิอุปจารนิมิตนี่ถ้าภาพกสิณเขาเรียกอุปจารนิมิตอันนี้มีหลายขั้นตอน ถ้าเป็นอุปจารนิมิตขั้นต้นคือจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิอันเดียวกันนะ ถ้าพูดถึงจิตเป็นอุปจารสมาธิ ถ้าพูดถึงนิมิตเป็นอุปจารนิมิต ตอนนี้จิตจะนั่งที่ไหนก็ตามไม่ต้องดูภาพกสิณนึกเห็นอยู่ตลอดเวลา เห็นบ้างหายบ้างเห็นบ้างหายบ้าง อันนี้ถือถือว่าเป็นอุคคหนิมิตเบื้องต้น ก็ต่อไปจิตมีความชำนาญเข้า สมาธิทรงตัวดีสามารถทรงตัวได้สูงขึ้นได้นานขึ้นกำลังแจ่มใสขึ้น ตอนนี้ภาพกสิณจะเป็นไปตามนึก นึกให้ภาพกสิณใหญ่ขึ้นภาพกสิณจะใหญ่ นึกให้ภาพกสิณเล็กลงภาพกสิณจะเล็ก นึกให้ภาพกสิณสูงขึ้นภาพกสิณจะสูง นึกให้ภาพกสิณอยู่อยู่ต่ำภาพกสิณก็จะต่ำจะอยู่ข้างหน้าข้างหลังเป็นไปตามใจชอบ อย่างนี้ถือว่าทางจิตถือว่าเป็นอุปจารสมาธิขั้นกลาง ถ้าภาพกสิณถือว่าอุปจารนิมิตขั้นกลาง ต่อไปเข้าถึงอุปจารสมาธิและอุปจารนิมิตขั้นปลาย นี่ต่อไปภาพกสิณที่แรกก็คงเดิมรูปร่างตามนั้น เราสามารถบังคับไปมาได้ตามชอบใจ แต่ว่าตอนนี้จิตเก่งกว่าเก่าเห็นภาพดีกว่าเก่าสดใสดีกว่าเก่ามีความชุ่มชื่นดีกว่าเก่า ดีกว่ามาก ตอนนี้ภาพกสิณเริ่มกลายสีกสิณเริ่มกลายตัว คลายตัวจากภาพเดิม เข้ามาหาสีเหลืองทีละหน่อยละหน่อยละหน่อย ทีแรกก็จะค่อยๆเหลืองค่อยๆลามมาลามเข้ามาลามเข้ามา ในที่สุดทั้งหมดเหลืองหมดทั้งสี ทั้งภาพกสิณ แล้วต่อไปภาพสิณนี่สมาธิสูงขึ้นนะ ต่อไปภาพกสิณเขาก็กลายจากเหลืองไปขาวทีละน้อยละน้อยละน้อย จนขาวเป็นแท่งทึบเหมือนกับผ้าขาวหรือสีขาวที่เขาทาเขาทาฝา อย่างนี้ถือว่าเป็นอุปจารสมาธิเต็มอัตรา เต็มกำลังยังไม่ถึงฌาน เราก็สามารถจะบังคับอุปจารสมาธิภาพภาพนิมิต ให้สูงให้ใหญ่ให้เล็กให้ต่ำให้ให้ เป็นไปตามตามชอบเหมือนเหมือนกันตามเดิม นี่ต่อไปถ้าจิตเข้าจะเข้าถึงฌาน จิตจะทรงตัวไปเอกัคตารมณ์จิตจะมีความเป็นหนึ่ง แน่วแน่ และภาพกสิณที่เป็นสีขาวจะกลายเป็นแก้ว ทั้งหมดกสิณทั้งหมดทั้งหมดดวงเป็นแก้วใสแจ้วถ้าใสมากใสขนาดเต็มอัตราถือว่าเป็นฌานปฐมฌานที่หนึ่งเต็มที่ ตอนนี้ก็จะอธิบายแค่ปฐมฌานเพราะเหมือนเวลาจะพูดอีกสักนาสองนาที ถือว่าถึงว่าถึงฌานที่หนึ่งแล้วก็ไม่จำเป็นฌานที่หนึ่งแล้วที่สองที่สามที่สี่ก็มากันเองไม่ยาก วันนี้ก็จะพูดถึงอานุภาพของกสิณ กสิณนี่ถ้าทำได้กองใดกองหนึ่งทำให้คล่อง แสดงว่าไอ้ภาพใสๆแบบนี้นึกว่าอะไรได้ทันทีทันใด อย่างนี้ประโยชน์ของท่านก็คือว่า จะใช้กสิณปฐวีกสิณให้เป็นประโยชน์คือทำของอ่อนให้เป็นของแข็ง ถ้าอย่างเราจะต้องการให้น้ำเป็นน้ำแข็งก็นึกถึงภาพปฐวีกสิณแต่ว่าวันนี้ของวัตถุนี้บรรดาญาติโยมนะ